สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวนะครับเรียกได้ว่าชื่อเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับขยับอะไรก็โดนดราม่าไปซะหมดจริงๆนะครับล่าสุดแน่นอนก็ว่าเธอก็มีครอบครัวสุขสันต์นะครับกับทางหนุ่มยิวแล้วก็มีลูกน้อยในท้องนะครับแล้วก็แต่งงานเข้าพิธีแต่งงานกันอย่างชื่นมื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับล่าสุดครับความเคลื่อนไหวมีการซื้อบ้านครับโอ้โหหลายคนก็ฮือฮาเลยนะครับซื้อบ้านครับเป็นของขวัญให้กับลูกน้อยที่อยู่ในท้องนะครับและแน่นอนครับว่าเกิดดราม่าขึ้นมานิดนึงหลายคนก็มีการสงสัยกันครับชาวเน็ตก็สงสัยเป็นธรรมดาว่า เอาเงินใครซื้ออยากรู้จังเลยนะครับเพราะซื้อบ้านนี่ก็ต้องใช้เงินจำนวนมากเอาเงินทางหนุ่มยิวแฟนหรือว่าเงินของเจนนี่เองหรือเปล่านะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทางสาวเจนนี่เองก็ออกมาตอบคำถามผ่านทางไลฟ์สดเรียกได้ว่าฟาดกลับแบบไม่ค่อยพอใจก็ว่าได้นะครับที่หลังชาวเน็ตเนี่ยสงสัยเหลือเกินนะครับเนี่ยครับนักร้องสาวแดนใต้อย่างคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับสามีหนุ่มยิวฉัตรมงคลสมแก้วเพิ่งซื้อบ้านหลังใหญ่หลังแรกในกรุงเทพครับเพื่อเป็นของขวัญต้อนรับลูกสาวคนแรกที่ตั้งชื่อว่าน้องยูจินเนี่ยนะครับเตรียมสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีครับไว้รอลูกที่กำลังจะเกิดมาซึ่งก็มีบรรดาแฟนๆเนี่ยเข้ามาแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่กันเป็นจำนวนมากครับโดยเจนนี่และยิวเนี่ยมีการไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆนะครับพร้อมกับตอบคำถามแบบเคลียร์ชัดกันไปเลยครับกับประเด็นที่มีหลายคนเนี่ยสงสัยและถามกันเข้ามาว่าบ้านหลังใหม่ที่ซื้อเนี่ย ใช้เงินใครซื้อ ใช้เงินของใครซื้อครับนะครับหลายคนถาม นะครับถามเรื่องนี้ครับสาวเจนนี่บอกเลยครับว่าหลายคนเนี่ยถามว่าตังเนี่ยใช้ตังใครซื้อบ้านตังเจนนี่ก็คือตังเจนนี่ตังยิวก็คือตังเจนนี่ ไม่ต้องงงนะครับเขาบอกงี้ครับตังเจนนี่ก็คือตังของของของเจนนี่ส่วนตังยิวยังไงก็เป็นตังของเจนนี่เพราะฉะนั้นยิวกับเจเนี่ยมีตังอยู่ที่เดียวกันก็คืออยู่ที่เจนนี่เพราะฉะนั้นเวลาซื้ออะไรมันก็คือตังเจนนี่นะครับหรือพูดง่ายๆคือกระเป๋าเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับเจนนี่เข้าใจคนที่ชอบถามว่าอันนั้นใครซื้อเจนนี่ซื้อใช่ไหมต่อไปอยากจะอธิบายให้เข้าใจตรงกันว่าเงินยิวทุกบาททุกสตางค์อยู่ที่เจนนี่ ทำงานได้เท่าไหร่ก็อยู่ที่เจนนี่ แล้วตอนนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยเลิกถามได้แล้วว่าเงินเป็นเงินใคร เพราะตอนนี้เนี่ยยิวกับเจนนี่เนี่ยถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเราแต่งงานกันแล้วเรามีลูกกันแล้วนี่ครับคนเนี่ยชอบมองว่าเป็นเงินเจนนี่หมดคือจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องอธิบายก็ได้เพราะว่าคำตอบของเราเนี่ยเราแต่งงานกันแล้วเราจะใช้เงินใครกันก็ได้ไม่ได้ซีเรียสอย่างยิวเขาก็ทำงานคนที่เขาเข้าใจก็จะคิดว่าผัวเมียกันจะใช้เงินทองของกันมันก็เป็นเรื่องของเขาคนที่ไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจอยู่ดี นี่นะครับยืนยันต่อไปนี้ไม่ต้องไปถามสาวเจนนี่บอกว่าเงินใครซื้ออะไรต่อไปนี้จะซื้อรถซื้อบ้านซื้อกระเป๋าซื้อของ กระเป๋าเดียวกัน เงินยิวคือเงินเจนนี่ ชัดเจนไหมครับ จบดราม่านะครับ จะใช้เงินใครซื้อต่อไปนี้ ถ้าเจนนี่ซื้อยิวซื้อก็คือตังเจนนี่นะครับ ทั้งคู่ก็ได้ยืนยันผ่านทางไลฟ์สดว่าต่อไปนี้จะซื้ออะไรก็เงินยิวก็คือเงินเจนนี่ก็คือใช้กระเป๋าเดียวกันนะครับ เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็บอกแฟนๆว่าไม่ต้องเป็นดราม่าหรือว่าสงสัยอะไรกันแล้วต่อไปนี้ นี่ครับความเคลื่อนไหวล่าสุดของทางเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับแฟนหนุ่มหนุ่มยิวฉัตรมงคลครับที่กำลังจะมีลูกน้อยนะครับ ผมและ TNews ออนไลน์ก็ขอแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าด้วยครับกับไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ